E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ดวงของคุณวันนี้เหมาะกับการทำงานเหนื่อยด้วยตัวเองแล้วจะประสบความสำเร็จ
อย่าไปหวังโชคลาภอะไรที่
เรากำหนดไม่ได้
ลาภลอยอะไรอย่าไป
อ่า เรากำหนดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสุขความทุกข์อยู่ที่เราทำ เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ของเราไว้ แต่คนที่ลงออมสินลุ้นงวดหน้าได้อีกอะ
ใช่ครับ
เราอาจจะไม่ได้ร้อยสิบเอ็ดล้านเราอาจจะได้สิบล้านก็ได้
ใช่ๆถูกครับ
แล้วก็ย่อขนาดลงมานิดหน่อยนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็บางคนส่งข้อความมาบอกว่าเงียบกริบทั้งออฟฟิศเลยตั้งแหน่ละคุณผู้ฟังถ้าร้อยสิบเอ็ดล้านก็คงโอ้โหตีของรองเปล่าทางนี้ก็คงโอ้โหตีกันเหมือนกันนะ
แน่นะ แต่ถ้าได้ ร ร้อยสิบเอ็ดล้าน ผมก็เงียบเหมือนกันนะ
คุณไม่มีสิทธิ์เงียบเพราะเขาจะโทรหาคุณ และเขาจะประกาศชื่อคุณ เพราะเขาต้องการพยานว่ารางวัลมันออกถูกปะเขาเงียบไม่ได้มันต่อให้เราอยากเงียบอะ
อืมถูกๆอืม จริงๆอืม
เราก็เงียบไม่ได้ คุณผู้ฟังเชื่อสิพอถึงได้สิบร้อยสิบเอ็ดล้านเขาบอกว่า ถ้าเงียบแล้วไม่ได้กับเสียงดังแล้วได้เอาเสียงดังสิจะเอาร้อยสิบเอ็ดมันก็คุ้ม
ใช่ อืม
แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันก็จะผ่านไปอีกหนึ่งงวด
ต้อง
เพราะฉะนั้นขอบคุณที่พี่เชาเชาก็ช่วยตีหวยนี่ไม่ได้หวังไปทางทางนั้นเลยนะตอนนี้
อือฮึ
ตอนนั้นหวังไปประเด็นอื่นนะคะอ่ะก็สนุกสนุกกันไปค่ะคุณผู้ฟังก็ ลุ้นกันวันละนิดจิตแจ่มใสแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเราก็ต้องเชื่อเรื่องของการทำงานของตัวเราเองจริงๆแหละทำงานให้เต็มที่ รักไม่รักงานไม่รู้แต่รับผิดชอบอันนั้นคือสิ่งที่ถูกป่ะ
ถูกครับ
รักในการที่จะต้องมีชีวิต ทำงานเพื่อให้ได้เงินมาถูกไหมในขณะเดียวกันเฮ้ยรับผิดชอบงานหน้าที่เรามีอะไรเราทำหน้าที่ของเราให้ครบจบทุกกระบวนการ
อืมถูกต้อง อืม
นะคะส่วนหน้าที่ของผู้ใช้รถใช้ถนนวันนี้หน้าที่ของเราคือขับรถให้ถูกกฎจราจรและขับรถด้วยความ ใจเย็นๆเพราะในหลายพื้นที่ค่อนข้างติดสะสมอยู่นะคะถ้าเกิดดูไปย้อนอ่ะอ้อมเห็นตรงนี้มาหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาสงประภาค่ะมุ่งหน้าศรีสมานมันเป็นภาพที่รถติดนะคะอันนี้ดูจากสวพเก้าสิบเอ็ดในขณะที่บางที่เริ่มมีน้ำขังเพราะวันนี้เริ่มมีฝนตกประปรายในในในบางในบางจุดซึ่งมีคุณผู้ฟังบอกว่าในบางจุดของเขาเนี่ย
มาก ๆ
ฟ้าครึ้มแต่ฝนยังไม่ตกก็เรียกได้ว่า ทำใจกันแหละเพราะว่าพอโรงเรียนเลิกด้วยหลายๆโรงเรียนพอเปิดแล้วมีเรื่องของฝนเรื่องของการจราจรหน้าโรงเรียนก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่ไปรับลูกหลานนะคะสบายๆเข้าห้องน้องห้องน้ำให้เรียบร้อยเพราะไม่รู้เลยกลางทางจะเกิดอะไรขึ้นนี่ก็คือเรื่องของคนที่เกิดอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่าโรงเรียนเราเปิดในช่วงนี้และมีฝนตกประปรายอยู่ในขณะที่คุณผู้ฟังของเราที่เคยบอกว่าเขานี่มีโอกาสไปอังกฤษก็เพราะว่าเขาตั้งใจจะไปดูฟุตบอลมันก็เป็นความฝันของคนแต่ละคนที่เรียกได้ว่าเราจะวางแผนการใช้ชีวิตอย่างไรเราจะไปนั่งบอกว่าทำไมไม่เอาเงินตรงนี้ไปทำอย่างนั้น
อืม
เราเราบังคับให้คนอื่นคิดเหมือนเราไม่ได้เพราะถ้าการไปดูฟุตบอลของเขามันเติมเต็มความเหนื่อยของเขา เราก็ต้องให้เขาไปเติมเต็มเพราะเราไม่ได้ไปทำงานกับเขากับความเหนื่อยที่เขาเผชิญในแต่ละนาทีของเขา
ใช่
มันคือเขาเลือก เพราะฉะนั้นความสุขก็ควรจะให้เขาเติมของเขา เขาก็บอกว่าเขาไปดูผีแดงในบ้านเลย
ครับ อืม
เป็นนัดสุดท้ายที่สนุกมาก ทั้งที่ตัวเองเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ
ครับ
แต่รู้สึกว่าได้รับอานิสงส์จากเพื่อนที่เป็นแฟนบอลเนี่ย ก็เลยได้บัตรไปดูด้วยเขาบอกว่าชอบบรรยากาศสนามโอลด์ทราฟอร์ดนะคะ
อืม อืม ใช่
เพราะว่าเวลาที่เราเห็นแต่ในทีวีอ่ะพอเราได้ไปตรงนั้นน่ะต่อให้คนละทีมอ่ะคุณผู้ฟัง
ใช่
ต่อให้เราเคยดูบอลแล้วเราไม่ได้อินกับทีมใดทีมหนึ่ง
อืม อืม
เราไปอยู่ในบรรยากาศนั้นเรายังสนุกอ่ะ
จริง
เราก็ยังสนุกและเรารู้ว่าตรงนั้นมันมีมนต์ขลังของมัน เพราะมันคือที่ที่เราเคยเห็น
อืม
แบบบางคนจะรู้สึกว่า เนี่ยดูหลายทีแล้วคอนเสิร์ตที่ราชมังยังไม่เคยได้ไปจริงๆสักทีอ่ะเห็นคนนั้นเขาไปคนนี้คนนี้เขาไปคนนั้นคนนั้นเขาไปคนโน้นวันหนึ่งพอเราได้ไปอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าแบบอืมเข้าใจแล้วว่าคนที่เขามา ถึงจะนั่งดอยถึงจะนั่งตรงไหนและยืนตรงไหน
อือ ๆ ๆ
ต่างคนต่างก็มีความสุขและความประทับใจ เพราะมันเขาเรียกว่ามันมีบรรยากาศป่ะ
มวลรวมนะอืม
บรรยากาศมันช่วยให้หลายๆอย่างมันเกิดขึ้น ซึ่งบรรยากาศมันก็เป็นอะไรที่แปลกนะคะ บางครั้งเราไม่เคยอยากได้ของบางอย่าง
อืม
บรรยากาศมันก็ทำให้เราอยากได้เคยไหมล่ะ ห้าห้าสองสองสามสามตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากได้อะ
อืม
พอกดเข้าไปบรรยากาศรอบข้างอ่าเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมมันเอื้อ อันนั้นลดอันนี้หน่อยคนนั้นก็กดอันนี้คนนี้ก็ซื้อนั่นมันมี
ใช
Let's Celebrate อะไรว่าเผลอ
่
บรรยากาศเป็นสิ่งสำคัญนะคะคุณผู้ฟังบางครั้งมันก็ทำให้เราเคลิ้มได้อะเหมือนกับบางคนบรรยากาศช่วงหวยออกก็เคลิ้มบรรยากาศพาให้ซื้อ
อืม เปิดประตูดวงสักหน่อย
เออสักนิดนึงว่าอ่ะตอนนี้บรรยากาศของเราเข้าสู่โหมดของบรรยากาศการทำงานและการเตรียมตัวเลือกรับประทานอาหารเย็นเย็นนี้คุณจะทานอะไรอันนี้สิเป็นเรื่องที่ต้องคิดทุกวัน
ครับ ใช่
เย็นนี้กินอะไรดีนะ เอ๊ะ ไข่ต้มดีไหม
อืม
เออวันนี้กินไข่ต้มดีกว่าเออวันนี้มีไข่ต้มนี่ว่ะ
อืม
การกินข้าวกับไข่ต้มก็ได้ประโยชน์อยู่นะ
ใช่ครับ
ข้าวสักนิด
อืม
ไข่ต้มสักหน่อยแต่ไม่เอาข้าวดำนะ ไม่ถนัดจริงๆก็ต้องยังขอข้าวขาวแล้ววันนี้คุยกับเพื่อนสองสามวันนี้จะเจอเพื่อนเยอะก็เจอแบบกลางวันกลางวันกลางวันก็จะนั่งคุยกัน สิ่งที่แลกเปลี่ยน เจอกับคนที่ออกกำลังทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่ออกกำลังได้ง่ายที่สุดไม่ต้องลงทุนเลยคือเดิน
ใช่ ถูก ๆ
เขาจะพูดเลยว่าเดินน่ะคือง่ายที่สุดแทบไม่ต้องลงทุนอะไรคือขอให้เดินน่ะคือขยับตัวบ้างอย่าเอาแต่นั่งนิ่งๆลุกเดินเดินไปนู่นเดินไปนี่เดินไปนั่นอย่างที่เขาบอกแหละค่ะเขาอยากให้เราเดินวันละหมื่นแต่ถ้าหมื่นไม่ไหวเขาก็ย่อมาให้เราบอกว่าจริงๆพันก็ได้นะ
อืม
จริงๆพันก็ได้ขอให้ได้เดินลุกขึ้นมาอย่าเอาแต่นั่งงอตัวอยู่บนอยู่บนที่นอนเขาก็บอกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็นอกจากจะพูดเรื่องของประโยชน์ของการเดินวันนี้ที่คุยกันแล้วเนี่ยก็ยังมีเพื่อนน้ำเตือนมาด้วยว่าเฮ้ยคนออกกำลังเนี่ยไม่ใช่ว่าภูมิไม่ตกนะเขาอนุมานกันอยู่นะเขาบอกว่าพอออกกำลังเสร็จเหนื่อยๆอ่ะช่วงจังหวะนั้นนะบางทีมันก็ตก
ขอให้ได้เดินใช่
พอมันเหนื่อยเอาบอกอ๋อเหรอเพราะเอกก็เป็นคนบอกว่าเขาน่าจะติดตอนโควิดน่าจะพอออกกำลังแล้วแบบตอนเหนื่อยๆแล้วเดินไม่ได้ใส่หน้ากงหน้ากากอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้นะ
อืม
มันคือการอนุมานเอาของของผู้ที่ เขาเดินหลังจากเนี่ยแล้วเขาก็เจอว่าเขาเป็นนั่นเป็นนี่กันอะเป็นหวัดหรือเป็นอะไรเป็นฟลูหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ตรงกันนั่นแหละค่ะพอถึงวันหนึ่งเราจะคุยกันเรื่องสุขภาพกับคุณผู้ฟังแล้วไม่ต้องพูดเรื่องปวดหลังปวดคอปวดตัวนะ แต่เราจะพูดว่าเดินคือประโยชน์ การเลือกกินอาหารเป็นสิ่งสำคัญเพราะเมื่อผลคอเลสเตอรอลออกเมื่อคุณพุ่งเกินสองร้อย เขาก็จะเตือนคุณว่า ลดของทอด ลดเบเกอรี่ ลดน้ำตาล
ถูก
ลดนมวัว เหลืออะไรให้กินก่อนเพราะฉะนั้นน่ะก่อนที่เราจะต้องเลิกกิน เขาใช้คำว่าลดถือว่าเขายังเมตตานะคะคุณผู้ฟัง วันที่คุณได้กินคุณ happy อ่ะ แต่มันขึ้นนะคอเลสเตอรอลอ่ะมันมีผลกับหลายสิ่งถูกไหม
ถูกครับ
แต่ถ้าวันที่มันจะต้องเลิกอ่ะ ไหวไหมถ้ารู้ตัวว่าเลิกไม่ได้ ช่วงลดอาจจะขัดใจแต่ดีกว่าเลิกไหมอ่ะ ใช่ป่ะ
ถูก
เหลือเลี้ยงๆให้กินได้บ้างดีกว่าต้องเลิกกินไปเลยป่ะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพคุณตั้งแต่วันนี้นะคะ จากผู้ที่ ผ่านมาก่อน อยากจะเตือนน้องๆว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญถูกไหมฮะ
ถูกครับ
คอเลสเตอรอลเวลานางมานางไม่ได้มาเลือกเพศและวัยคนบางคนตัวเล็กๆผอมๆอายุน้อยๆสามร้อยก็มาได้ในขณะที่บางเห็นเราเห็นบางคนตัวเขาดูสูงใหญ่
ใช่
ลีนใช่ไหมเอ้ย
อืม
ไม่ถึงสองร้อยถูกป่ะ
ถูกครับ
ของอย่างนี้ร่างกายของคนแต่ละคนถูกสร้างมาไม่เหมือนกันเพื่อนกินได้ไม่เท่ากับเรากินได้
ต้องเลย
และในขณะที่เราเรากินได้เพื่อนก็ไม่ได้แปลว่ากินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสังเกตตัวเองตัวสุขภาพบ้างนะคะคุณผู้ฟัง
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย เข้มข้นโดนใจ อร่อย คำไหนคำนั้น และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
อังคารหน้าเจอกับครูตรีมีเรื่องเล่าเขาจะเล่าอะไรกับอังคารคลุมโปงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มฟังพร้อมๆกันกับน้ำจิ้มพันท้ายต้นตำรับความอร่อยเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคซุปเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง X